นึกว่าดาราหนังมาเจาะหน้าตาดีนะนะฮะหน้าตาดีมากครับสวยด้วยสวยนะหน้าตาดูแลสบายใจดีนะฮะเป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
ระยองค่ะ
ระยองนะฮะเดี๋ยวเรามาถามชื่อเธอนะครับว่าหน้าตาสวยอย่างกับอ้ำพัชราภา <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
โอ้ยน้องแพทนะฮะเป็นเคยเป็นนางแบบเปล่า
ไม่ค่ะ
เคยเป็นดาราเปล่า
ไม่ค่ะ
เหรอทำไมเหมือนดาราหุ่นเหินนะฮะตัวเล็กนิดเดียวครับท่านผู้ชม ก็มีแฟนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มีแฟนแล้วเนาะโอเคฮะแฟนออกกล้องได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ออกดีกว่าเขาบอกเขาใส่ผมไม่ออกไม่ออกไม่เป็นไรให้น้องแพทออกคนเดียวมากับแฟนนะครับนะหน้าตาดีมากๆเป็นคนระยองนะฮะไม่เคยศัลยกรรมอะไรเลยนะฮะจมูกก็ไม่เคยทำนะฮะคางก็ไม่เคยทำนะเคยฉีดอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ได้ข่าวไปผ่าตัดมาด้วยผ่าตัดอะไร
ผ่าตัดซีสต์ที่
ท้อง
ค่ะ
เหรอเอ้าเป็นได้ยังไงสิ
เป็นเอง
เหรอ โอเคอ่ะนะฮะขอให้หายไวนะครับเอาถามจริงฮะน้องแพทเนี่ยหน้าตาสะสวยอย่างเงี้ยกล้าเจาะแก้มกับเขาด้วยเหรอ
ก็ ไว้ใจพี่ค่ะ
ไว้ใจพี่ JACK DORSON เนี่ยนะฮะ ถามจริงเราไปได้มาจากไหนไอ้เจาะแก้มเนี่ยแล้วก็เจาะแล้วอยากมาเจาะกับพี่แล้วคิดยังไงถึงมาเจาะแล้วก็ไปได้อะไรข้อมูลมาจากไหนถึงอยากเจาะครับ
ช่างทำผมแนะนำมาค่ะ
ช่างทำผมแนะนำมาน้องเขาชื่ออะไร
ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน
อ๋อแต่ไม่รู้จักชื่อไปทำผมร้านเขามาเหรอฮะแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
อ่าเราถามเขาใช่ไหมว่าพี่เราทำลักยิ้มที่ไหน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ search ข้อมูลดูอยู่ว่าเราอยากมีลักยิ้มคือ คือไม่เคยทำศัลยกรรมเลยแต่อยากจะทำลักยิ้มใช่ไหม <laughs> โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคก็คืออย่างนี้ฮะไปเจอน้องคนหนึ่งที่น้องเขาไปเจอน้องคนหนึ่งที่อ่าร้านเสริมสวยร้านอะไรฮะ
ร้านเสริมสวยไม้แฮที่งามวงวานค่ะ
My Hair ที่งามวงวานแล้วเป็นลักยิ้มสวยมากเขาเจาะได้กี่ปีแล้ว
สองค่ะ
สองปีแล้วเหรอยังมีลักยิ้มไม่เห็นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเราก็ถามว่าไปทำที่ไหนมาเขาแนะนำไปทำแบบร้านพี่ JACK DORSON
ใช่ค่ะ
เราก็เลยตามหานี่เรามาจากไหนเนี่ย
มาจากงามวงวานค่ะ
งามวงวานเลยก็ไกลนะสี่สิบโลเลยนะโอ้โหดีนะที่แฟนเราใจดีมากเลยพี่เห็นเขา
ค่ะ ค่ะ
take care ดีมากน้ำท่าอะไรเรียบร้อยเลยเออน่ารักนะฮะเขาเป็นครอบครัวที่น่ารักก็แล้วกันโอเคก็นะฮะเขาก็แนะนำมาบอกกันไปเจาะกับพี่แจ็คตอนนี้พี่อยู่ตลาดอะไร
ตลาด
ทุกวันนี้อยู่ตลาดอะไร
รถไฟศรีนครินทร์
โอ้โหเก่งมากเลยฮะพี่นึกว่าจำไม่ได้ <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาพร้อมหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
เอาใช้เวลาพอสมควรนะฮะเพราะว่ามีการคุยด้วยอะไรด้วยก็นานหน่อยนะเอาเลยนะ
ค่ะ
เจ็บกลัวเจ็บไหม
ว้า
เออเอออ่าโอเคครับโอเค
ว
อ่าคนสวยของพี่แจ็คก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยใช่ไหมแพท
ค่ะ
แพทเป็นยังไงไหวไหม
ไปค่ะ
ไหวนะฮะเจ็บมากจนทนไม่ได้หรือเปล่า
ทำได้ค่ะ
ทนได้นะ ในเมื่อเรามาตัดสินใจที่จะมาทำแล้วต้องทนให้ได้นะครับพอใจนะ
ค่ะ
โอเคขอให้รักษาให้ดีครับหน้าเธอสวยแล้วคิดว่าน่าจะผ่านฉลุยฉุยแฉกนะฮะงานนี้โอเคขอบคุณน้องแพ็คมากฮะนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะน้องต่ายมากนะครับไม่ออกนะเอาแค่คนเดียวพอนะครับอ่ะบ๊ายบาย ครับเอามานี่มานี่